ขออนุญาตรีวิวความ peak แบบที่สุดของความ peak แบบที่ไม่รู้จะ peak ยังไง ก็คือตอนเนี้ยแลกเงินมาน้อยเกินไปเกินไป เราเที่ยวเก่งอะนึกออกปะ ดีค่ะวันนี้มาเดทนั่นเอง แพมเซลฟี่เหรอ นี่คือถ่ายรูปลูกเหรอ โอ้ยเก่งไปไหมคะคุณ โอ้ยอยากนอนต่อเหรอ Hello สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซานี่แล้วก็ Viva in Hong Kong เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรากำลังจะ check out ที่ Disneyland Hotel แล้วก็ไปท่องเที่ยวเมืองฮ่องกงกันค่ะ เราจะไปไหว้พระแล้วก็จะไปกินติ่มซำสวยๆ เก๋ๆกรุบๆ ก็จะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวไปกันเลย เดินทางด้วยรถแท็กซี่นะคะ มีคุณพี่ช่วยขนของเรียบร้อยค่ะ ก็คือไม่สามารถเดินทางด้วยอย่างอื่นได้เพราะว่าของเยอะมากไม่ไหว วันนี้ก็คือตัวการ์ตูน mix มากๆนะคะ อันนี้คือมิฟฟี่นะคะ เป็นกระต่ายที่ Viva ใส่แล้วก็วันนี้ใส่เสื้อผ้าพันเกลค่ะ นี่เป็น Buttercup นะคะ เป็นชุดของ Happy Sunday ซึ่งนี้ถูกบังอยู่เพราะว่าผ้าคลุมให้นม แต่ว่าจะบอกว่าคือน่ารักมากไม่มีใครน่ารักมากจริงนะคะ ถึงแล้วค่ะ เรามาโผล่กันที่วัดกังหันนะคะ เมื่อกี้แวะเข้าโรงแรมไป drop กระเป๋าเพราะยังเช็คอินเข้าห้องไม่ได้นะคะ เราพักกันที่เดอะเกาลูนโฮเทลนะคะ แล้วก็มุ่งหน้ามาที่วัดกังหันเลยมาโดยแท็กซี่นะคะ ซึ่งเมื่อกี้ Viva กำลังจะหลับแล้ว แล้วพอจะหลับปุ๊บก็คือถึงเลยก็ลงมาก่อนนะคะ ที่วัดกังหันค่ะ เราจะมาไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ โอเคค่ะ รีวิวการแสวงบุญเวอร์ชั่นมีลูกนะคะ ก็คือต้องคิดแผนอย่างดีมากๆ เพราะว่าข้างในเนี่ยควันค่อนข้างจะแบบฝุ่นฟุ้งมาก ก็ daddy กับ mommy ก็มีความเป็นห่วงโพรงจมูกของ Viva และปอดและอะไรว่าเอ้ยหายใจเข้าไปมันจะยังไงนะ ตอนนี้ก็เลยส่งตัวแทนบ้านนะคะ ก็คือคุณโตเข้าไปเพื่อศึกษาธูปต่างๆ ก่อนว่าแบบอะไรดี แล้วก็คิดแล้วว่าเราจะไหว้แบบเวอร์ชั่นเป็นครอบครัวเป็นกลุ่มเป็นงานกลุ่มไม่ใช่งานเดี่ยว เพราะว่าถ้าเกิดเป็นงานเดี่ยวเนี่ยจะถือยังไงฮัลโหลมือมือนึงมันมันไม่ได้ไหว้เป็นงานกลุ่มคือเป็นแบบว่า daddy จะถือแล้วเราก็แบบว่าตาแล้วก็อธิษฐานไปด้วยเป็นส่งกระแสจิตแบบบลูทูธนะคะ ก็เอาที่สบายใจก็เราก็สบายใจประมาณนี้ว่าเอม
เรามาถึงที่แล้วก็รู้สึกว่าเป็นการแสวงบุญแบบเอาที่ได้ <laughs> พอมันก็คือนี่ baby ด้วย อันนี้คือแบบสิ่งที่ต้องโฟกัสที่สุดนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวเขาไปไหว้ข้างในกันค่ะ เออว่าแล้วก็ขอเล่าอีกเรื่องหนึ่งว่า ตอนนี้เกิดประสบปัญหาว่าแลกเงินมาน้อยเกินไปเกินไป ก็คือวางแผนทุกอย่างแต่ลืมไปว่าพวกค่าแท็กซี่การซื้อธูปต่างๆนานาเนี่ยเป็นเงินสดทั้งนั้น เพราะว่าค่อนข้างที่จะไม่ได้พกเงินสดมานานมากแล้วแล้วก็คิดว่าแบบว่า
เฮ้ยแบบสมัยนี้แล้วปะแกเขาก็แบบสามารถรูดบัตรได้ปะ
แต่ลืมไปว่าไม่สามารถรูดบัตรกับแท็กซี่ได้ แล้วก็ไม่สามารถรูดบัตรกับการซื้อธูปได้ ตอนนี้ก็เริ่มมีความรู้สึกว่าแบบเลิ่กลั่กนิดนึง เพราะว่าแบบว่าเงินสดก็คือแลกมาจิตเดียวเวอร์แบบพอติดกระเป๋าลืมไป อันนี้เป็นเรื่องที่มันมีพลาดก็ไม่เป็นไรเนาะ คนเรามันทำทุกอย่างไม่ได้ <laughs> แต่เลี้ยงหนูได้ก็โอเคแล้วใช่ไหมคะอ๋อหนูยิ้มเป็นกำลังใจให้มามีบอกว่าไม่เป็นไรค่ะมามี โอเคค่ะ ดาดาและนี่คือเซตที่ daddy ได้มานะคะปึ้งโอเคไหมไปทำไมหรอ
ชุดอะไรสองร้อยห้าสิบ
ทำไมทำหน้าเครียดอย่างนั้นเพราะเงินสดจะหมดใช่ไหม
เงินสดยัง
<laughs> ทำไมแววหน้าไม่เหมือนคนกำลังจะทำบุญเลยอะทำจิตใจให้ผ่องใสสิคะ
กำลัง
daddy ไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียด
ไม่ไม่กำลังคิดอยู่ว่าพิธีกรรมต่อไปต้องทำอะไรต่อ
นี่คนไทยเต็มเลยเราถามเขาได้นะ
กี่โมง
ไม่ว่าเจอสิ่งที่ชอบมากค่ะ ชอบตอนหัน ชอบตอนหมุนด้วยนะ ตอนอยู่เฉยๆไม่ชอบ ชอบตอนหมุน ก็คือดีทำหน้าที่หัวหน้าครอบครัวอย่างดีมากค่ะ เมื่อกี้ให้ดีรีวิวว่าคำขอว่าอะไรบ้าง ก็คือเป็นเรียงความ มีบทที่ขอ แล้วก็มีการกล่าวสรุปอีกหนึ่งครั้งว่าคืออะไรบ้าง ก็คือยาว ก็คือทำได้ดีมาก มันมีรู้สึกประทับใจมากค่ะ แล้วระบุชื่อชัดด้วยว่าแบบวิรุนันท์ภาวิดา และวิวาชิเดชะสามคน เริ่มเริ่มเลยทำดีทำให้ไว
เขียนชื่อเขียนชื่อบริษัทครบชื่อบริษัท
เขียนชื่อบริษัทครบด้วย มีใครบ้างนะคะ เลอโฟโตกราฟ ไอซ์พาดี้ แฮปปี้ซันเดย์ ก็คือต้องปังปุริเยลตาลเบ้ไอโกะไปทั้งหมดทั้งสิ้น
แล้วก็ทีมด้วย
ไอศครีมด้วยค่ะ ขออนุญาตรีวิวความพีคแบบที่สุดของความพีคแบบที่ไม่รู้จะพีคยังไง ก็คือตอนเนี้ย daddy อยู่ในวัดอยู่น่าจะกำลังไหว้อะไรสักอย่างอยู่นะคะ ซึ่งไอกับ Viva ก็คือออกมานั่งพักผ่อนตามอัธยาศัย แล้วก็เลยเช็คไลน์แล้วก็ปรากฏว่ามันมีปัญหาในการทำงานหนึ่งที่แบบเราจะแบบ launch มิออนเน่ได้ช้าค่ะทุกคนมีปัญหาต่อเนื่องมาเป็นแบบนานมากอะแล้วคือ <laughs> เช็คไลน์แล้วเหมือนว่ามันจะได้แบบแก้ปัญหาได้แล้วว่าเหมือนทุกอย่างมันจะเป็นไปตามแบบแผนที่วางไว้อะไรเงี้ยตื่นเต้นมากปัญหาเรื่องไทม์ไลน์ค่ะ ซึ่งตอนเนี้ยมันก็คือรู้สึกแบบเฮ้ยมันแบบบ้าไปแกคือขนลุกแล้วอะคือ packaging ที่รอมันเหมือนจะได้เร็วกว่าที่คิดอะไรมันแบบเป็นไปได้ยังไงอะแบบขนลุกขนพองสยองเกล้าสยองเกล้ามากๆเลยรู้สึกได้ว่ามันแบบสุดปังอะทุกคนอึ้งทึ่งเสียวมากเวอร์ <gasps> ต้องมาทุกปีแล้วไหมอะเดี๋ยวต้องไปพี่โตฟัง อ่าแล้วตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางไปที่ The Avenue of Star ที่ Victoria Peak ก็จะมีแบบว่า View World ต่างๆนานาให้เราได้ดูกันนะคะ ซึ่งเราใช้วิธีการเดินทางโดยการขึ้นรถไฟฟ้าไป เพราะว่าเงินหมด ก็ไม่ได้ท่องเที่ยวนานแต่ก็พอจะเป็นไม่ได้ป้าก็คือลืมว่าต้องแลกเงินมา แก้ข่าวนะคะพี่โต้บอกว่าไม่รู้ว่า Avenue of Star กับ Victoria Peak อยู่ที่เดียวกันหรือเปล่าก็คือนอกจากจะไม่ได้แลกเงินมาแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ทำการบ้านคิดมาด้วย <laughs> นี่แหละความสุขของการท่องเที่ยวก็คือ ลองทำดูไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูก แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ หนูน้อยก็คือหลับอย่างน่ารักอยู่ตรงนี้ โอ้ยเอ็นดูมากเวอร์น่ารักมากเลยอ่ะ ชอบที่สุดคือให้ Viva ไปหลับตอนอยู่กับ daddy นะคะ เพราะมันมีจะได้สบายตัว ได้บัตรแล้วเรียบร้อยค่ะ จริงๆมันมีบัตร Octopus ได้นะคะ แต่ว่าไม่ได้หยิบมาจากบ้าน ก็ใช้เป็นแบบรายเที่ยวไปแล้วกัน เพราะไม่น่าจะไม่ได้ไปไหนเยอะเท่าไหร่ ตื่นแล้วเหรอคะ โอ้ยอยากนอนต่อเหรอ
โอ้ยรู้หรือเปล่าเนี่ยว่าเรามาเที่ยวกันอยู่อ่ะ รู้เรื่องหรือเปล่านะคนเนี้ย
กรุ๊ปปี้กันค่ะ ตรงนี้นะคะ เราถึงแล้วนี่ อันนี้คือถนนที่จะสามารถเดินไปที่เอ่อ Avenue of Star ได้ตรงโน้นนะคะอันนี้เป็นห้างอะไรไม่รู้ น่าจะ feel แบบว่าไอคอนสยามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือดูดีดูหรูหรามากแค่เดินผ่านก็คือสวยแล้วนะคะ เคหวานเมลเซ ถึงแล้วค่ะ และนี่ก็คือวิวจาก Avenue of Star นะคะโอ้โหสวยมากจึ้งมากเวอร์ นี่คืออะไร เสพวิวเสพบรรยากาศเหรอ โอ้ยสามีเป็นศิลปินค่ะลมสุนทรีเวอร์เอ็นดูมาก รีวิวค่ะ มัทฉะลาเต้ที่เป็นล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่มีอยู่ตรง Avenue Star อร่อย กาแฟอร่อยปะ
ใช่ได้
อร่อย
ใช่
แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยสามารถเดินกลับโรงแรมที่เราพักได้เลย plan ของเราก็คือจะเดินกลับไปเพื่อให้นม Viva ให้เรียบร้อยเพราะ Viva น่าจะแบบว่าเริ่มหิวแล้วนะ มันมีเปลี่ยนชุดด้วยแล้วค่อยออกมาลุยตอนบ่ายต่อ Room tour ค่ะ The Kowloon Hotel นะคะ มันจะมีห้องนี้ก่อนเป็นแบบ living room เนาะ แล้วก็นี่ ค่อยเป็นห้องนอน Oh my god ถือว่าเลิศมาก โอ้ มี baby cot ด้วยค่ะ แล้วก็นี่เป็นห้องมุมทุกคน วิวคือแบบอย่างเวอร์ วิวคือแบบดีมาก ก็จะเป็นห้องแบบนี้ เอ๊ะ ตรงนั้นคืออะไร ตรงนี้คืออะไรไม่แน่ใจทาดา ตรงนี้ก็คือเป็นห้องอาบน้ำนั่นเองอู้ ตาดา แปลว่ามีห้องน้ำสองห้องนะคะ มีห้องน้ำตรงนี้แล้วก็มีห้องน้ำตรง living room ด้วย Oh my god ห้องเลิศมาก เปลี่ยนชุดเรียบร้อย พร้อมไปเที่ยวภาคบ่ายนะคะ มันมีรับบทเป็น สีฟ้า Viva ก็ใส่ชุดสีฟ้าได้เหมือนกัน daddy ก็ใส่ชุดสีฟ้าได้เหมือนกันซึ่งจะบอกว่าดีใจมากคือรู้สึกว่าแบบว่าเราเที่ยวเก่งอะนึกออกปะคือแบบเหมือนมาเที่ยวหนึ่งเดือนทั้งที่จริงๆมาแป๊บเดียวมากๆนะคะ
เอาจริงด้วย
ก็รู้สึกว่าการท่องเที่ยวที่ผ่านมาทั้งหมดก่อนหน้าที่จะมีลูกอะเป็นการซ้อมใหญ่ ซึ่งอันนี้คือเป็นเรื่องจริง ใช้เวลาทุกนาทีให้มีค่า ซึ่งเดี๋ยวเรากำลังจะไป M Plus Museum จะไปเดินดูแบบนิทรรศการศิลปะต่างๆนานา ว้าววันนี้ได้แท็กซี่คันแบบใหม่ค่ะ คันนี้น่ารักไม่เหมือนแบบอื่นนะ อุ๊ย so cute Viva ค่ะ ชอบนั่งรถไฟหรือชอบนั่งแท็กซี่คะ <laughs> ชอบนั่งแท็กซี่หรือว่านั่งรถไฟคะ ถึงที่ M Plus Museum แล้วค่ะ ก็จะเป็นการแสดงงานต่างๆนานานะคะ เดี๋ยวต้องไปดูข้างในว่าเป็นยังไงบ้าง ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นแบบฟักทองลายจุด ซึ่ง cute มากเลย เดาว่าอีกไม่กี่นาที Viva ต้องหลับแน่นอนค่ะ เดี๋ยวนี้ต้องถ่ายรูปกันเลยกันกันจะหลับดีไหมคะ ขออนุญาตทำการรีวิวค่ะ ก็คือว่ากระเป๋าเนี่ยมีประโยชน์มาก คือเพิ่งรู้ว่าเขาห้ามสะพายกระเป๋าข้างหลัง แต่ว่าเอากระเป๋าอะใส่ในกระเป๋านี้ได้คือไอคิดว่าน่าจะเป็นเพราะแบบว่าตอนชมนิทรรศการปะแบบมันไปโชว์เอยฟาดคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้แต่ว่าสามารถสะพายกระเป๋าข้างๆนี้ได้โคตรมีประโยชน์เลยแล้วก็โคตรโชคดีที่พี่โตเอา
มันน่าจะฟาดเออ
backpack ของตัวเองไว้ที่โรงแรมเพราะมันแบบใหญ่แล้วก็เข้าใจว่ามันจะชนคนข้างหลังเป็นยังไงจริงๆอะซึ่งอันเนี้ยแบบมีประโยชน์มากหลังจากที่พกพามาตลอดน้องมีประโยชน์มากจริงๆค่ะ อันนี้ควรมีเลยขายค่ะ Happy Sunday ซื้อได้ค่ะ หนูง่วงแล้วค่ะ daddy ทำอะไรอยู่แล้วคะ <laughs> daddy แพนเซลฟี่เหรอ นี่คือถ่ายรูปลูกเหรอ <laughs> โอ้ยเก่งไปไหมคะคุณ นี่ค่ะ เที่ยวดิสนีย์แลนด์มามีเป็นผู้นำนะคะ แต่ว่าเที่ยวแกลเลอรี่เนี่ยต้องให้ daddy จริงๆค่ะ เรากำลังจะมาดูงานของคุณยาโยอิคุซุมะนะคะ ก็น่าจะเป็นคุณที่ทำงานคนนั้นหรือคุณคนนั้นนะคะ ขออนุญาตเล่าให้ฟังค่ะ ก็คือคุณยาโยอิเนี่ยคือเจ๋งมากงานของเขาอะที่คนเห็นน้องมันจะแบบว่าจุดๆๆๆๆๆๆอย่างเงี้ยมันคือการที่แบบเขาค่อยๆทำค่อยๆแต้มสีทีละจุดๆๆๆๆอะจนมันเกิดเป็นภาพขึ้นมา ซึ่งก็คือขยันขันแข็งมากเวอร์แล้วก็คืองานของเขาอะไอชอบเพราะว่าสีสันมันค่อนข้างจะสดใส นอกจากงานจะเจ๋งแล้วก็คือสีสันสดใสด้วย แต่ไอคิดว่าจริงๆพวกศิลปินอะในวันที่เขาเด็กๆอะก็อาจจะมีงานน้อยเนาะคือตอนนี้เหมือนเขาต้องอายุแบบค่อนข้างแก่แล้วว่าเขาเลยมีงานแบบเยอะขนาดนี้ดูดิ เขาต้องทำมาตั้งแต่เขากี่ขวบอะแล้วเขาต้องแบบว่าเป็นสไตล์เดิมทำแบบเดิมมาเป็นแบบเรื่อยๆๆๆจนแบบมีงานใหญ่ขนาดนี้ได้อะประทับใจ Amazing มากสามีดิฉันคงจะมีความสุขมากดิฉันก็มีความสุขมากกับคุณลูกคนนี้ค่ะเพราะว่าลูกน่ารักมากดูดิ กลับมาถึงห้องแล้วค่ะ เดี๋ยว Viva ตื่นแล้วมาพูดถึง M plus ที่เพิ่งไปมาเมื่อกี้ดีกว่า เป็น museum ที่ daddy คิดว่าเป็นยังไงบ้างคะ
คิดว่าดีมากครับ คิดว่าถ้าสมมติว่าคนสนใจงานศิลปะหรืออะไรเงี้ยน่าจะไปแล้วชอบ คือจริงๆหรือไม่ต้องสนใจศิลปะก็ได้คือแบบ
เหมือนไอ
<laughs> เออดูไปถ่ายรูปอะไรอย่างงี้ได้ แต่คือคิดว่าจริงๆในส่วนแบบ permanent exhibition เนาะหรืองานที่แบบที่อยู่คงทนสถาวรของเขาก็ หนูไม่ชอบหรอ
Viva ไม่ชอบ M plus เหรอคะ
Viva ไม่ชอบ Viva หลับตลอดเลย
Viva ให้ daddy พูดเร็วๆยาโยอิ
ได้แบบไปดูงานของยาโยอิคุซุมะอยู่ดีก็ลืมชื่อด้วยอะไรเงี้ยซึ่งก็ซึ่งก็ดีมากอะไรเงี้ยก็
สรุปเอาแบบสรุปสรุป
สรุปคือชอบครับชอบ แล้วก็ใน shop นี้ก็มีของน่ารักเยอะแยะมากมาย
โอเค
คือจริงๆคือจริงๆคิดว่าเป็น อ่า พอเรารู้ว่าเป็นที่ที่ดีที่ควรไป แต่ถ้าสมมติว่าใครดูงานก็ประมาณสามชั่วโมงแหละใช่
โอเค ตามนั้นก็คือวันนี้เรามีเวลาน้อยไปหน่อยนึง
ใช้เวลา
เราแบบว่าเราเราเดินได้แค่หนึ่งอันเองกับอีกนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ว่าก็เป็นอะไรที่แบบ work มากเลยนะคะ
วันนี้เราใช้เวลาไปประมาณชั่วโมงครึ่งเนาะใช่ป่ะชั่วโมงครึ่ง
โอเค
โอเคพอ แต่ดีไม่ต้องพูด
ประเด็นก็คือ Viva เงียบตลอดการดูนิทรรศการ แต่พอ daddy รีวิวนิทรรศการปุ๊บ มันต้องแกล้ง daddy เหรอ กันซีนเหรอ Viva
บาย
ลายมากไม่ไหว ลูกใครอ่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะ เราจะทำการเปลี่ยนชุดอีกชุดหนึ่งประหนึ่งว่ามาแฟชั่นโชว์ เราจะเปลี่ยนชุดเป็นชุดแบบ smart casual เพราะเราจะไปกินติ่มซำกัน ซึ่ง Viva เราจะหิวมากกำลังคิดอยู่ว่าเราจะให้นมก่อนแล้วค่อยไปหรือยังไง หิวไม่ไหว เรากำลังเดินทางไปดินเนอร์ค่ะทุกคน
Daddy หล่อมาก Viva ก็น่ารักมากเลย
เป็นชุดแบบเฉพาะกิจมาก
ชุดเฉพาะกิจนะคะมามีก็สวยมาก สวยที่สุดในเวลา ห้า นาทีได้แค่นี้ค่ะรุดแม่มีเวลาแค่นี้ค่ะทุกคนก็เดี๋ยวไปกินติ่มซำกันค่ะ ก็คือ daddy พามามีมาเดทนั่นเองนี่มันร้านเดทชัดๆเลย daddy เขาเป็นคนจัดหาร้านนี้มานะคะวันนี้มาเดทกับ daddy ค่ะเฮ้ยคนนี้มาเดทด้วย ยิ้มเลยมาเดทกันค่ะเดี๋ยวดูนะคะว่าเดทจะเป็นยังไง
ซอสนี่นะฮะก็จะมีอยู่สามซอสนะครับก็ไล่ลำดับไปนะฮะสีส้มขวามือสุดนี่ก็คือเผ็ดสุดเผ็ดรองลงมาแล้วก็เผ็ดน้อยที่สุดส่วนฝั่งนี้ก็จะมีแบบซอสแบบเปรี้ยวหวานนะซ้ายสุดน่าจะเป็น vinegar ตรงกลางน่าจะเป็น plum sauce ขวามือสุดน่าจะเป็นซีอิ๊วนะแล้วก็อันนี้นะครับ snack นะฮะเป็นวอลนัทนะครับที่ผมต้องมานั่งอธิบายอยู่นี่นะครับเพราะว่าเจ้าของช่องนะฮะได้ทำการอุทิศชีวิตไปให้แก่ลูกเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่แม้กระทั่งกล้องมันยังไม่โฟกัสเธอเลย pan ไปแล้วโฟกัสหน้าลูกแบบเป๊ะๆเลย
ชีวิตนี้กลายเป็นของคนนี้ไปแล้วค่ะ เรื่องราวก็คือเมื่อกี้บี Viva อึค่ะ ก็คือทำหน้าเป็นอึแบบมิ้วเลยว่าอึก็คืออึแล้วเราก็ไปเปลี่ยนเพิร์สแล้วก็เปลี่ยนเพิร์สเสร็จก็ยังแบบมีการงองแงงองแงงองแงไปมานะคะ ก็เลยอะลองจับกินนมดูก็คือไปให้นมในห้องน้ำมา ให้นมเสร็จ Viva ก็หลับหลับปอกไปนะคะ ก็โอเค ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ก็ให้นางหลับไปก่อน นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ ถ้าเกิดนานจนกินข้าวเสร็จเลยก็ดี ซึ่งในที่สุดวันนี้ก็มาถึงค่ะ คิดมาตลอดว่ามันต้องมีสักวันที่ต้องไปให้นมในห้องน้ำซึ่งวันนั้นก็คือวันนี้ค่ะแต่งตัวสวยมากจะมาเดทกับสามีลูกร้องไห้แต่จะบอกเลยว่าแบบรู้สึกขอบคุณพี่ตู้มากที่พามา เพราะว่าถ้าเกิดเทคิด plan น่ะก็คือจะไม่มีทางมาที่นี่แน่ๆ เพราะว่าความแม่ลูกอ่อนใดๆก็คือเป็นความเกรงนะคะ แต่ว่าก็คือสามีพามา ขอบคุณนี่คือความลับนี่คือการแสดงของความลับของสามีแน่ๆ ยิ้มแล้วเหรอ ใครเป็นเด็กจอมกรีด ดินเนอร์ไม่ชอบนะคะ ดูขากระดิกสุดๆ เมื่อเห็นสิ่งนี้ โอ้โห น้ำโพน้ำใจ จ้องมองอ่ะชอบ ชอบน้ำพุค่ะ ชอบน้ำพุ นี่คืองานของคุณยาโยอิกุซุมาวันนี้ มีคนมองร้านอาหารสายตาละห้อยว่า น่าจะไปกินร้านตรงนี้ ดูชิวกันเยอะเลย เป็นไงล่ะ daddy <laughs> ดินเนอร์สุดหรู อ๋อให้ดูสภาพสิ่งที่ต้องแพ็คนะคะว่า ก็ความแม่ลูกอ่อนก็จะอยู่ในห้องสภาพประมาณนี้ <laughs> ทุกอย่างกระจัดกระจายเวอร์
เมื่อคืนนี้คือไอซ์สลบไปเร็วมากนะคะ หลับไปพร้อมลูก แต่ว่าตื่นมาตอนตีสามเพื่อมาแต่งรูปแต่งเรื่องต่างๆ แล้วก็ตอนเช้า <laughs> ขนมหวานจากร้านอาหารเมื่อวานนี้ขอกินก่อน ใช้ได้เหรอ รสชาติใช้ได้เลย อืม อืม
ที่นี่เขามีเต้าหู้เป็นเหมือนแบบเต้าหู้ญี่ปุ่นนิ่มๆลองชิมดูแล้วมันจืดมากๆ ก็เลยให้ Viva กินได้ลองกินของใหม่หลายอย่างเลยชอบไหม ชอบค่ะ แล้วก็มีไข่ต้มค่ะ ให้ Viva กินตรงไข่แดงนะคะ เย้ เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ เหมือนเล่นเกมโชว์ พวกเราจะได้ลองไปด่านต่อไปกันค่ะว่าไปสนามบินทันหรือเปล่า ไป go ของเสร็จร้อยเต็มตัวเรียบร้อย Viva กรี๊ดจนคอแตกไปแล้ว สิบ ที โอเค let's go เย้ สำหรับแผนขากลับของเรานะคะ ก็คือเราออกตั้งแต่ตอนประมาณเนี่ยเที่ยงคืนเพื่อให้แบบว่า Viva ยังเป็นตอนกลางวันตอนอยู่บนเครื่องบินนะคะ ซึ่งก็ทำให้เราสูญเสียวันเที่ยวไปหนึ่งวัน แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าเราต้องเอาให้เจ้านี่แบบว่าไม่ส่งผลเสียต่อผู้โดยสารคนอื่นมากที่สุดนะคะ ก็เดี๋ยวเราลุ้นอีกหนึ่งครั้งว่าตอนขึ้นเครื่องจะเป็นยังไง เอาละค่ะ ขณะนี้อยู่บนแท็กซี่กำลังจะไปสนามบินแล้วนะคะ Viva กำลังหม่ำๆนมอยู่ แล้วก็คิดว่าทริปนี้น่าจะจบลงแต่เพียงเท่านี้ ถ้าไม่ตกเครื่อง ซึ่งคิดว่าไม่ตกเครื่องหรอก ก็สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ Hongkong บ๊ายบาย บ๊ายบาย Viva บ๊ายบาย บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยค่ะ